สวัสดีครับ เช้านี้โพนสว่างฟาร์ม พามาดูบ่ออนุบาลลูกปลากัดสาย Red Dragon นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งให้ไรแดงไปนะครับ สำหรับบ่ออนุบาลบ่อนี้นะครับ ลูกปลากัดอายุประมาณ ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ คาดว่าอาทิตย์หน้าผมจะย้ายลูกปลาที่เป็นหัวคอก ไปเลี้ยงใส่แบนบากแล้วนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ ปลาที่มีขนาดเล็กลงสามารถกินอาหารได้ มากขึ้น แล้วก็เป็นการแยกขุนปลานะครับ แล้วก็ป้องกัน การกัดหาง กัดเครื่อง ของปลากัดที่เป็นตัวผู้นะครับ สำหรับปลากัดที่เป็นตัวเมียผมก็จะ แยกเลี้ยงไว้อีกบ่อหนึ่งต่างหากครับ เช้านี้ก็ ดู ลูกปลา กันเพลินๆครับ อีกไม่นานจะมีแบ่งปันแน่นอนนะครับสำหรับสาย Red Dragon เดี๋ยวจะทยอยถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ